จังหวัดหนองคายออกตรวจให้คำแนะนำร้านค้าผู้ประกอบการ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกให้คำแนะนำร้านค้าผู้ประกอบการให้เข้มปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ทั้งการกำหนดทางเดินเข้าออก การเว้นระยะห่าง การจำกัดจำนวนคน มีเจลล้างมือไว้บริการ และที่สำคัญคือต้องสวมหน้ากากอนามัยอย่างถูกต้องทุกคน ซึ่งจังหวัดหนองคายจะมีการบังคับใช้กฎหมายให้ทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัย เริ่มตั้งแต่วันที่ 25 เมษายน 2564 ที่จะถึงนี้เป็นต้นไป เมื่อช่วงเช้าวันที่ 23 เมษายน 2564 นายประเสริฐ ลือชาธนานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายณัฐวัฒน์ วิริยานภาภรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นางสาวสิริมา วัฒโน รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นางรณิดา เหลืองฐิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายเจริญจิตสืบสาววงศ์ นายอำเภอเมืองหนองคาย และนายณัฐพงศ์ คำวงปิน หัวหน้าสำนักงานจังหวัดหนองคาย พร้อมเทศบาลเมืองหนองคาย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันออกตรวจให้คำแนะนำร้านค้า และสถานประกอบการในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย โดยเฉพาะร้านจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค และร้านขายยา ที่มีประชาชนเข้ามาจับจ่ายซื้อสินค้า และซื้อยาเป็นจำนวนมาก นายประเสริฐ ลือชาธนานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ได้ขอความร่วมมือให้ร้านค้า และผู้ประกอบการปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 อย่างเคร่งครัด ทั้งการกำหนดทางเดินเข้าออก การเว้นระยะห่าง การจำกัดจำนวนลูกค้าที่เข้ามาในร้าน มีเจลล้างมือไว้บริการ การทำความสะอาดภายในร้านบ่อยๆ และที่สำคัญคือต้องสวมหน้ากากอนามัยอย่างถูกต้องทุกคน ซึ่งจังหวัดหนองคายจะมีการบังคับใช้กฎหมายให้ทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัย โดยจะเริ่มในวันที่ 25 เมษายน 2564 ที่จะถึงนี้เป็นต้นไป ซึ่งภาพรวมพบว่าร้านค้าและผู้ประกอบการส่วนใหญ่มีการปฏิบัติตามมาตรการต่างๆอยู่แล้ว โดยเฉพาะร้านขายยา เพียงแต่ต้องเพิ่มความเข้มงวดให้มากขึ้นอีกเท่านั้น ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน